คุณยายลาวปลูกของเต็มท่งเลย พู้นนะ ข้าวโพด ถั่ว โอ้โห มันแก้ว เต็มหลุมเลย นี่ โอ้ ข้างหลังก็เป็นสวน เป็นสระน้ำพี่น้อง เป็นสระ ตรงนี้ก็จะเป็นเบี้ยพริก เบี้ยมันแก้วเนาะ แล้วก็บักพร้าวน้ำหอม <coughs> ยามนั้นลาวก็สิเอาบักเขือ เอากล้วยไปขายเนาะ ทำเงินได้เบิดล่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้นะคะ คันเฮาขยันที่สิหา <coughs> สิ่งที่เรียกว่าหาเงินด้วยการปลูกนะคะ เดี๋ยวยายหอมจะยุบภาพเข้าก่อนเด้อ เดี๋ยวย่างถ่ายรูปไป เดี๋ยวจั่งย่างกลับขึ้นมาเอาตะไคร้เนาะ ได้ตะไคร้เจ็ดแปดต้นไปอ่อมน่อง พอดีได้น่อง มันลักออก พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่ามันลักออก โอ้ ควายออกลูกเด้อ ฤดูนี้ช่วงนี้เนาะ ออกลูกให้เราแล้วแม่หนึ่ง ของเฮาอยู่บ้าน <coughs> อยู่ในคอก เพิ่งสิออกเมื่อคืนนี่ ยังบ่แข็งแรง จัก 3-4 มื้อพอดี ห่วงมาก อันนี้เขาห่วงลูกเขานะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ เนาะ พาพี่น้องไปชมวิว ควายน้อยน่ารักไหมพี่น้อง น่ารักไหม นี่ น่ารักไหมคะ โอ้ย ตัวน้อยๆ น่ารักจังเลยลูก ยั่งใส่ทางอยู่ดอกมั้ง อย่ายั่งขึ้นมาทางถนนเด้อยาย ยั่งควายอย่ายั่งขึ้นมาฮอดพี้เด้อ ทางย่างคน อาจสิยั่งไว้ เชือกคือยาวแท้ ยั่งบ่น้อนี่ ยั่งใส่แค่คันแทก็พอเด้อ เพราะว่ามันเป็นถนน <coughs> อันตราย <coughs> ควายออกลูกใหม่ๆ หวงเด้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาล่ามเมื่อกี้นี่ นี่จั่งซี้เขาก็จะมาหาก่นปูเด้นี่ แต่ว่าเฮาหั้นบ่เคยมา แต่ว่าผู้อื่นเขาเจ้าหา เขาเจ้าก็เก่งเนาะ ไปขายได้ แต่ว่ามัน โอ้ย นั่งบ่ได้ดอก ปวดขา ย่างบ่ค่อยได้ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งเถียงนานี่ก่อน ปลูกหยังเถียงนา มีเถียงนาหนึ่ง เป็นนา นาข้างกัน หลายหลังอยู่ เดี๋ยวสิย่างไปฮอดนาอาว อาวเขย อา ลูกสาวพ่อ นี่นาอยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ หิวข้าวแล้วเด้บัดนี้ โอ้ย มาทางนี้คือควายหลายแท้พี่น้องเบิ่ง งัวควายเต็มเลย เดี๋ยว ไปส่องเบิ่งโซนนี่ ทางนี้ก็งัวควายเต็มเลย อุ้ย น่าอยู่จริงๆ เลยทุ่งนาพี่น้อง แต่ว่าวันนี้ลมมาก น้ำเต็มสระเลยดู <coughs> น้ำเต็มสระเลย โอ้ย เหนื่อยมากในการเดิน <coughs> เหนื่อยมาก แต่เราก็คุ้มนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันสวย มันได้นะคะ มันคุ้มค่ากับการเดินของเรา เถียงนายายลาวปลูกของหลายตัวนี้ พุ้นน่ะ ให้หน้าต่างค่ะแม่ พุ้นน่ะ โอ้ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะพี่น้องดู แต่ว่าลมพัดวือวือวืออยู่ แต่บรรยากาศมันได้ไง วิวมันได้อ่ะ ดูสิ สวยมากเลยพี่น้องดู วัวควายลามเต็มทุ่งเลยเนาะ เดี๋ยวขากลับเราเดินกลับไปเราก็ไปคุยเล่นกับยายสักคำสองคำเราก็กลับแล้วล่ะ ตอนนี้เราหิวข้าวแล้ว เพราะว่าเรายังไม่กินข้าว แต่ว่าเราใส่กล้วยกับขนมอยู่ในกระเป๋าเรา ดันไปไว้ในเบาะรถ <coughs> อยู่ในเบาะรถ <coughs> บ่ได้อยู่ในกระเป๋า อยู่ในเบาะรถ แต่ว่าบ่ทันหิวถึงขั้นที่ว่าสั่น หิวแต่พอประทังได้อยู่ ไม่ถึงขั้นหิวรุนแรง หิวธรรมดานิดๆหน่อยๆ เราก็จะเดินกลับแล้วล่ะเนาะ มาถ่ายเอานกปากห่างแล้วก็วัวควายตามท้องไร่ท้องนา วิวสวยๆ ให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศ เห็นไหมคะ เห็นไหม นั่น นั่น พุ้นน่ะ เต็มเลย อุ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง เบิ่งพุ้นน่ะ บินสับลาบสับลาบอยู่พุ้นน่ะ ตัวใหญ่แฮงพุ้นน่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้ชาวบ้านเขา <laughs> ไปหากินปลาตัว แล้วไปหากินปลานำบวก ธรรมดาล่ะเนาะ นกหนูในเขาก็จะออกจักหน่อยนี่ก็สิคือเด็กน้อยเริ่มหายามหนู ยามหนูแล้วก็นี่ล่ะ นกบินเต็มเลย ธรรมชาติของเขานะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ นั่น นั่น เห็นบ่ สวยงามนะคะ ธรรมชาตินำท่งไฮ่ท่งนาเฮาเนาะพี่น้องนะคะ เห็นบ่ นกเต็มเลย นกปากห่างตัวใหญ่ๆ เถียงนาเราก็ อ่าว เราก็เลี้ยงไอ้นั่นไหม เลี้ยงปลาขาย เลี้ยงปลาโน่ปลานิลขาย วิ พี่น้องเบิ่ง เน่าถิ่มมึงนี่ อุ้ย แต่เสียดายเบิ่งนี่ นอนตายจุลูอยู่เน่าถิ่ม อุ้ย ปลาเบือนบ่มีคนเห็นเบิ่งนี่ ตัวบักใหญ่นะ โอ้ยเนาะ แต่เสียดายเนาะ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ บ่มีผู้ใดเห็นแหม มันดิ้นขึ้นมาแหม เบิ่งดู แต่เสียดาย ตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลาค่อใหญ่ บ่มีผู้ใดเห็น บืนขึ้นมาจากสาคือใดบุนี่ หรือว่ามันจะเป็นอยู่ในนานี่แหละ มันไปลี้ในป่าเฟือง บาดนี้ มันบ่มีน้ำมันก็ต้องตาย เพราะว่าบ่มีคนมาเห็นเนาะ แต่เสียดาย ตัวบักใหญ่หนึ่ง พุ้น อ่าวนี่ นั่น งัวเพิ่นเบิดล่ะนี่ เลี้ยงอยู่นี่ อ่าวนี่ หลาย หน้านี่ก็มีสามสี่โต หน้านี่ก็เจ็ดแปดโต 10 โตพุ้นล่ะของอ่าวลาว ออกลูกจักตัวผู้ตัวแม่เต็มอยู่ เอาหญ้าเก่ง ขยัน คนอีสานเฮานี่ ขยันบ่อดตาย จักหน่อยนี่ก็ผักบุ้งเกิด เฮาเอาเก็บผักบุ้งไป ผักบุ้งก็หลายอยู่เด้นี่ นี่ เก็บผักบุ้งก็ได้ตัวนี้ ไปต้มมาม่า ลวกมาม่า เดี๋ยวไปเบิ่งยายก่อน ลาวปลูกอีหยัง ย่างไปเล่นกับลาวจั่งย่างงัวเมือ สิได้ออกกลับบ้านไปเลย ไปเฮ็ดคลิปเนาะ โอ้ย ทำไมมันเละจังเลยอะคะ ข้อยสิเดินไปจั่งใดนะ ข้อยจั่งสิบ่ล้มนะ คือล้มแท้ คะ โอ้ย ยังบ่หมังปานใดตัวนี้ ยังลมๆ อยู่ เอา หมังจักหน่อยแล้วล่ะ หม่องนี้มา ขึ้นไปหายายอยู่เถียงนา คุยเล่นกับลาวจักค่ำ <coughs> บ้านเราอยู่ใกล้ๆ ล่ะ นี่นาเจ้าของเลย ฝากควายน้อยไปหน่อยหนึ่ง นาเจ้าของเลย ต้นกล้วยหลายๆ โอ้ย ยายปลูกมันแก้วบ่ ปลูกมันแก้วบ่ โอ้ มันหลายขุมอยู่ตัวเนี่ย ได้ตัวผู้คือตัวแม่ ควายน้อยแม่ ตัวผู้หรือตัวแม่ โอ้ย ได้แม่คือกันบ่ <coughs> บักกระทกลก ป๊าด บักฮุ่งคือดกแท้ เฮิมมาตัวนี้ เฮิมแล้ว นี่บักฮุ่งเฮิมล่ะ เอาฟาดเอาบ่เดี๋ยวนี้ข้าวนั่น ป๊าด ก็สมาเก่ง โอ้ ฟาดเอาข้าวปลูก พี่น้องสาเรา ป๊าด ปลูกผักอีหยังคือปลูกเร็วดีแท้ สำบายบ่ โอ้ย สำบายคักแล้วเนาะ <coughs> เฮ็ดหยังก่อนเดี๋ยวนี้ คั่วปลา ยายละคั่วปลา คั่วปลา ไปมาส่องเบิ่งควายน้อย มันตัวใหญ่บ่ เป็นตาฮักบ่ซั่นดอก
นั่นล่ะ
เออ บ่ ของตากับยายแหม
ไม่ว่า
มันออกลูกเมื่อคืนนี่แหม มันพ่อใหญ่แม่ใหญ่แหม
เออ ออกเมื่อคืนนี่
เออ
เอามาสร้างว่าแท้
แล้วว่าได้น้องน้อยเดียวนึงว่าซั่นนะ มันอัน บ่แม่นมันกินแล้วบ่ ลักออกพะนะ
กันนั่นเนาะ ตัวน้อยเนาะ
เออ แล้วมันระวังมัน
ออกตัวแม่คือตัวผู้
ตัวแม่ ไข่ตัวละเด็ดตัวแม่อยู่
เออ ไข่อยู่แต่ตัวแม่อยู่ แม่อย่างน้อยเนาะ
โอ้ย บักฮุ่งเฮิมแล้ว
โอ้ย มันสุกใกล้จะเบิดหรอ
เออ เอายาย แต่เก่าอันบักฮุ่งผู้บ่แม่นตัวแบบนี้ โอ้ บ่แม่น ที่บ้านบักฮุ่งสาย บักฮุ่ง โอ้ย มันสุก มันเฮิมแล้ว พุ้น บักพริก บักพายเต็มสวนของเราอยู่พุ้น พุ้นน่ะ
สุกใกล้สิเบิดต้นแล้ว ต้นไหนก็ได้ ไว้มันย่างต่อ
ได้ปลามาแต่ไสเกาะ
อันเนี้ยปลาขังอยู่นั่น
โอ้
ปลาคอน
ปลาคอนบ่
เออ
เอาย่างมา มาหันปลาคอตัวบักใหญ่หนึ่งถิ่มคูรูอยู่ มันเน่าแล้ว โอ้ย แต่เสียดาย
ไม่ใจหรอก
นั่นอยู่ไฮ่นั่นล่ะ ย่างมามันตายแล้ว แต่เสียดาย โอ้ย ตัวทำแขนพี่
ว่าไอ้จัง
บ่มีผู้เห็นนั่นแล้ว จนว่าเน่า
บ่มีผู้เห็นคือว่า
แข็งโคโลอยู่สลีตน พุ้นน่ะ โอ้ย บรรยากาศดีคักอยู่ทุ่ง หน่อไม้ได้กินบ่บ่ล่ะนี่ บ่
เจ้าของบ่พอซ่า เจ้าของบ่มีแข้วจะกินหยังล่ะ
<laughs> เจ้าของบ่มีแข้วยายแล้วว่ะ พุ้นล่ะ รังนกเรา ผู้ใดนอนท่งก็เดี๋ยวนี้
ข้อยก็นอน
เอ้า
ผัวเมีย
ยายบ่เดี๋ยวนี้นอนท่ง โอ้ มันควายยืนพะวออยู่